ฝัน สิ่งนี้คงเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยเจอมาบ้าง ไม่ได้หมายถึงความฝันในวัยเยาว์ แต่หากหมายถึงความฝันที่อยู่ในห้วงแห่งการนอนหลับใหล มีทั้งฝันดี มีทั้งฝันร้าย บางครั้งก็ฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆ หรือบางคนรู้ตัวว่าฝัน แต่กลับจำความฝันไม่ได้ บ้างก็อาจเคยเป็นแค่ตอนเด็กๆ บ้างแม้จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ยังคงหลับแล้วฝันเป็นครั้งคราว บางครั้งก็มีการเอาความฝันไปตีความต่างๆนานาตามความเชื่อ ทำไมเราจึงฝัน อย่าลืมว่าแม้ร่างกายเรากำลังนอนหลับพักผ่อน แต่สมองไม่ได้ปิดตัวเองไปด้วย มันยังคงทำหน้าที่ดูแลระบบสารเคมีต่างๆ เซลล์ประสาทยังคงทำงานแม้เราจะหลับไปแล้วก็ตาม โดยมีสมองส่วนในรักษาข้อมูลความจำ และส่งข้อมูลในรูปคลื่นสมองไปยังสมองใหญ่ ดังนั้นในความเป็นจริงแล้วจะกล่าวว่าขณะที่เรานอนหลับ เรามีการฝันตลอดเวลาก็ว่าได้ เพราะสมองยังมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่หากว่าเราจำได้บ้างหรือไม่ได้บ้างเท่านั้นเอง ฝัน มักเกิดขึ้นในการหลับระยะ REM เป็นหลัก เมื่อกิจกรรมของสมองเพิ่มสูงขึ้น เสมือนว่ากำลังตื่นอยู่ การหลับระยะ REM สามารถบอกได้จากการกรอกไปมาของลูกตาขณะหลับ ทั้งนี้ฝันสามารถเกิดขึ้นได้ในขณะหลับขั้นอื่น แต่ฝันเหล่านั้นมีแนวโน้มสมจริง หรือผู้ฝันจำได้น้อยกว่ามาก ฝันกินระยะเวลาตั้งแต่ไม่กี่วินาทีไปจนถึง 20 นาที บุคคลมักจำฝันได้มากกว่าเมื่อตื่นหากฝันในระยะ REM โดยเฉลี่ย บุคคลมีฝันถึง 3-5 ฝันต่อคืน ฝันมีแนวโน้มนานขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ระหว่างการหลับ 8 ชั่วโมง บุคคลจะใช้เวลาฝัน 2 ชั่วโมง ความฝันที่จำได้ส่วนใหญ่ 80-90% เกิดในช่วงของการหลับแบบตากระตุก ความฝันที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของการหลับมักจะถูกลืม ส่วนใหญ่ที่ถูกจำแนกได้นั้น จะเป็นความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อใกล้ตื่น หรือฝันจากตื่น ส่วนใหญ่ฝันจะอยู่ในรูปของการเห็น รองลงมาจะเป็นรูปของการได้ยิน การสัมผัส และความเจ็บปวด